คน สวัสดีค่ะป้า เฮ้ย เราต้องเป็นทอมนี่หว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาพี่ซันสวัสดีค่ะไอ้หมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยต้อง น้องเนยฮะคือพี่ซื้อยาจีนมาฝากเนยอะฮะ
ยาจีนเหรอคะ เป็นไงอะคะพี่ทอม
จะได้หายเร็วๆ
เนย คืออย่างนี้ลูก อันนี้นะมันต้องต้มก่อนให้สุกถึงจะกินได้
ใช่ฮะ
ไอ้เหมาเอายาไปต้มให้พี่เนยเขาดิไป
ได้เฮีย
แล้วก็เอาพี่เนยกับอาม่าไปด้วย
ให้ต้มพี่เนยกับต้มอาม่าด้วย ไม่ใช่อาม่า ไปดูว่าต้มยากันเนาะต้มยาจีน
ไปรู้ต้มยาถูกต้อง
พี่เนยเราเข้าไปข้างในดีกว่า ไปฮะไปต้มยาจีนกันเนาะ
ไปต้มยากันเนี่ยจูงเป็นโพงพางเลย
หมวย
ฮะ
หมวยเป็นไงบ้างอะ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกว่าแต่น้องเนยเขาเป็นยังไงบ้างอะดีขึ้นบ้างหรือยัง
ก็ดีขึ้นนิดหน่อยค่ะ ก็ เมื่อก่อนเนี้ยกินสบู่กับยาสีฟันแต่ตอนเนี้ยกินแต่ยาสีฟันไม่กินสบู่แล้ว ดีขึ้นไหมคะ
หมอบอกว่าน้องเนยเนี่ยเราต้องช่วยกันกระตุ้นสมองน้องเนยทำงานเยอะๆอาจารย์จะได้เป็นการช่วยกันรื้อฟื้นความจำให้น้องเนยด้วย
คือว่าพี่เป็นทอมระยะที่สองอะฮะ มันเลยยังไม่ค่อยแมนเท่าไหร่
อ้าวถ้าอย่างนั้นต้องฝึกให้มันเป็นระยะสุดท้ายไปเลย
มาครับเป็นทอมนะครับไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่ว่าพี่ตรงว่า
ตรงไม่เป็นไรหรอก น้องเนยเขาจะได้ฝึกสมองเขาไปด้วยไงดีไหม ฝึกเลยฮะฝึกเลยฮะ
คืออาม่าครับน้องเนยครับพี่ตรงว่าพี่หมวยเขาคงเป็นทอมเหมือนมากแล้วนะครับพี่ตรงว่าเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าไหมครับ
อุ้ยเปลี่ยนไม่ได้ค่ะหนูกับอาม่าน่ะต้องช่วยพี่หมวยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวพี่หมวยเขาจะเป็นทอมไม่สมบูรณ์แบบ
แต่ คือพี่ตรงว่า
เฮ้ยตรง เอ้ย ให้น้องเนยอ่ะเขาเล่นกับหมวยอย่างนี้แหละ เขาจะได้ฝึกสมองไง ใช่ไหม
คือแต่ว่า หมวย
ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยไปทำอะไรก็ทำดิ เฮ้ยดูพี่ลำไยช่วยพี่ลำไยอ่ะใช่ไหมฮะ ว่าไงจ๊ะน้องสาว
ไม่มีอะไรจ้ะพี่ชาย
เก่งว่ะ
พี่ชายเชิญทางนี้แป๊บนึงนะฮะ
ได้เลยฮะ
เพราะฉะนั้น
เอ้ย ว่าไงจ๊ะน้องสาว
หมวย
ว่าไงน้องสาว เออ
คือ หมวยเดี๋ยวตรงต้องไปส่งก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้า งั้นตรงฝากร้านแล้วก็น้องเนยกับอาม่าด้วยนะ
ได้เลยน้องสาว
งั้นเดี๋ยวตรงไปก่อนนะ
ไปเลยเฮ้ต้องเฮ้ย
หมวยใจเย็นหมวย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 หัวไม่ล้านนะนี่
ปิดไปก่อนปิดไปก่อน คืออย่างนี้ค่ะน้องตองก็กลับมาพอดีแล้วเห็นน้องเนยกับอาม่าเนี่ยกำลังจะตัดผมน้องหมวยน้องตองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตัดให้เองแล้วก็เอาถุงน่องมาคลุมหัวนะคะหลอกอาม่ากับน้องเนยค่ะ
ฮัลโหลครับ อุ้ย อ๋อครับเดี๋ยวผมรีบไปส่งเดี๋ยวนี้เลยครับขอโทษด้วยครับพอดีผมมีเรื่องนิดหน่อยครับ ครับสวัสดีครับ
มีอะไรอ่ะต้อง
คือพอดีเมื่อกี้นี้ตรงยังไม่ได้ส่งก๋วยเตี๋ยวเลยอะน้าปองตามกลับมาก่อนนะ
เอา งั้นก็รีบไปส่งดีก็ตอนนี้หมวยหัวล้านแล้วไม่เป็นไรหรอก ไปเลย
ทำอะไรอ่ะถ่ายรูปมันทำไมอะไม่เอาเอามานี่ดิเอามาลบเลย
หมวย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 จะว่าไปเนี่ยนะ หมวยหัวโล้นนี่ก็น่ารักดีนะ
กับสายหูโอ้ยรีบ
เอ้าหมวย จะกลับแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะหมวย
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกตรง เดี๋ยวหมวยกลับก่อนเลยนะ
เอ้า
น้องตรงค่ะ น้องหมวยทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เลยนะคะ